รถ scoopy i สตาร์ทมือไม่ติดแต่สตาร์ทเท้าได้ปกติ เวลากดสตาร์ทมือจะมีเสียงดังเหมือนเฟืองไม่เกาะกัน ให้ทำการขันน็อตฝาครอบออก เมื่อขันน็อตออกแล้ว ใช้มือดึงฝาครอบออกมา จะดึงออกยากหน่อยเพราะไม่ค่อยได้ถอด เมื่อแกะออกมาแบบนี้แล้ว เราก็จะเจอฝาครอบเฟืองสตาร์ท ให้ใช้มือดึงฝาครอบเฟืองสตาร์ทออกมาได้เลย แล้วเราก็จะเจอเฟืองไดสตาร์ท ซึ่งเจ้าตัวนี้แหละคือตัวปัญหา เพราะมันเสีย เวลากดสตาร์ทมันไม่เด้งออกมาเกาะกับชาม ให้ทำการเปลี่ยนตัวใหม่กลับเข้าไป เมื่อใส่เสร็จแล้ว ให้ทำการใส่ฝาครอบกลับเข้าไปเหมือนเดิม ใช้มือดันฝาครอบเข้าไปให้สุด ปิดฝาแล้วขันน็อต เปิดสวิตช์ลองสตาร์ทดู ขอบคุณครับ